ห้า ดีลที่ต้องบอกว่าฉกกันต่อหน้าต่อตาฉกกันซึ่งซึ่งหน้าฉกกันในวินาทีสุดท้ายเนี่ยเรียกว่าเป็นความเจ็บแค้นที่ปวดสันระกำทรวงมากๆครับยังไงวันนี้จอครับกับห้าดีลโฉบบินทลาครับโฉบตัดต่อหน้าต่อตาครับผมกับรายการโอ๊คอยากเว้าครับ สวัสดีครับอยู่กับรายการโอ๊คอยากเว้าครับเว้าทุกเรื่องเว้าทุกข่าวเว้าทุกเหตุการณ์ของโลกลูกหนังที่น่าสนใจตามเดิมเลยนะครับวันนี้เจาะประเด็นครับกับห้าดีลที่เรียกว่าตัดกันต่อหน้าตัดกันซึ่งหน้ากันเลยครับแต่ว่าก่อนเข้าประเด็นครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าต้องไปแอดไลน์ล้ำหน้าก่อนเลยนะครับรับชมข้อมูลข่าวสารวงการลูกหนังที่น่าสนใจตามเดิมเลยนะครับพร้อมกับลุ้นกิจกรรมรางวัลต่างๆนานาเพียบเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับยังไงก็ตามฝากไปกดไลค์กดแชร์กับเพจล้ำหน้าด้วยนะครับเข้าสู่ประเด็นของเรากันดีกว่าครับก็เรียกว่าตลาดซื้อขายนักเตะตอนนี้เนี่ยใกล้ที่จะปิดตัวลงแล้วครับหรือเอาง่ายครับวันที่เราถ่ายเนี่ยก็คือเป็นวันสุดท้ายของการปิดตลาดแล้วครับมีเรื่องราวให้เราเนี่ยพูดถึงแทบจะทุกปีครับแต่ว่าวันนี้ครับประเด็นที่เราจะพูดถึงครับมันเป็นอีกเรื่องราวกรณีหนึ่งครับนั่นคือเรื่องของโฉบอีกทีมเนี่ยที่มีข่าวกันแบบซึ่งๆหน้าเนี่ยแล้วแบบตัดไปร่วมทีมกันแบบหน้าตาเฉยเลยครับเอาเคสของอาดามาตาเร่ก็ได้ครับที่ย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาครับทั้งที่ก่อนหน้านี้ครับสเปอร์มีข่าวมาแทบจะทุกวันทุกวันทุกวันครับแต่ว่าสุดท้ายครับเป็นบาร์เซโลนาครับมาเหนือโฉบตัดหน้าเอาไปร่วมทีมเฉยเลยครับหรือไม่ก็กรณีของลุยดิอาสครับที่ย้ายไปร่วมทัพลิเวอร์พูลพร้อมเสื้อเบอร์ ยี่สิบสาม ครับลิเวอร์พูลไปฉกมาจากสเปอร์เหมือนกันนะครับก็เรียกว่าตลาดรอบนี้เนี่ยสเปอร์กินแห้วไปหลายแห้วเหมือนกันนะครับอันนี้แต่ว่าในอดีตกาลครับมันยังมีดีลหลายดีลมากๆครับที่เป็นดีลที่ถูกฉกกันแบบซึ่งๆหน้าต่อหน้าต่อตาแย่งไปแบบเจ็บช้ำมากๆเลยครับอย่างวันนี้เราเจาะกันครับว่าห้าดีลตรงนี้เนี่ยมีใครกันบ้างไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับคนแรกครับโรนัลดินโญ่ครับนี่เป็นอดีตกองกลางเรียกว่ากองกลางตำนานทีมชาติบราซิลเลยครับกว่าจะมาเป็นโอ้โหโรนัลดินโญ่โรนัลโดอ้วนแล้วก็มีริวัลโดเป็น สาม อาร์ เนี่ยแน่นอนครับว่าอดีตเนี่ยมันเกิดขึ้นในสมัยที่เหยินน้อยเนี่ยตอนนั้นเนี่ยค้าแข้งอยู่กับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับในปี สองพันหนึ่ง ครับแล้วก็ฟอร์มดีมากๆครับจนกระทั่งฟอร์มของโรนัลดินโญ่เนี่ยไปรักษาต่อได้ที่ทางด้านของ FIFA World Cup ครับบิ๊กทีมเนี่ยโอ้โหลุมแย่งกระชากตัวโรนัลดินโญ่มาร่วมทีมแทบจะเยอะแยะมากมายจริงๆครับทีมที่มีข่าวก่อนหน้าตอนนั้นเนี่ยก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีข่าวแทบทุกวันมีข่าวแทบจะทุกเดือนบาร์เซโลนาครับอยู่ดีไม่ว่าดีครับเข้ามาฉกตัวโรนัลดินโญ่ไปเฉยเลยครับชนิดที่ว่างงกันทั้งบางครับเพราะว่าบาร์เซโลนาตอนนั้นเนี่ยไม่เคยมีข่าวกับโรนัลดินโญ่เลยแม้แต่น้อยครับก็กลายเป็นว่าโรนัลดินโญ่เลือกไปซบบาร์เซโลนาแล้วก็ให้กำเนิดทางด้านของ Triple R ที่บาร์เซโลนาอย่างหน้าตาเฉยเลยครับอันนี้ก็เป็นดีลแรกนะครับที่เอามาพูดถึงกันนะครับอันนี้คนที่สองครับวิลเลียมครับผมวิลเลียมครับแจ้งเกิดกับการเล่นให้กับอันจิมาคัสคาร่าครับทีมจากแดนขั้วโลกครับก็ตอนนั้นเนี่ยวิลเลียมเรียกว่าโอ้โหแจ้งเกิดสุดๆในตำแหน่งริมเส้นครับจนกระทั่งเนี่ยก็ไปติดทีมชาติบราซิลได้ครับและวิลเลียมเนี่ยดูเหมือนว่าเขาเองเนี่ยก็ต้องการที่จะอยากย้ายสังกัดด้วยครับนั่นจึงทำให้ตัวของวิลเลียมเนี่ยมีข่าวพัวพันกับทีมในเกาะอังกฤษเยอะมากครับทีมที่หนักที่สุดเนี่ยที่เรียกว่ามีข่าวมาแทบจะทุกวันครับนั่นคือทางด้านของทอตแนมฮอสเปอร์ครับมีข่าวถึงขั้นที่ว่า วิลเลียมปิดดีลแล้วก็พร้อมที่จะมาตรวจร่างกายกับสเปอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยสเปอร์เนี่ยก็ไปฉกมาจากอาร์เซนอลครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีข่าวก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับแต่ว่าสเปอร์เนี่ยไปฉกวิลเลียมมาปิดดีลได้ก่อนหน้านี้ครับสุดท้ายดีลนี้ครับเรียกว่าโฉบเหนือโฉบครับสเปอร์โฉบแล้วไม่พอครับเชลซีครับเข้ามาโฉบตัววิลเลียมไปร่วมทีมครับงงมากๆครับไก่ยังงงครับเรียกว่าน็อกตายคารังครับเพราะว่าเชลซีครับไม่เคยมีข่าวกับวิลเลียมเลยครับได้วิลเลียมไปร่วมทีมเฉยเลยครับแค่สาเหตุเดียวครับว่าโชเซ่ มูรินโญ่โทรศัพท์ไปหาวิลเลียมแค่นั้นเลยครับก็เรียกว่าดีลของวิลเลียมเนี่ยสร้างความเจ็บแค้นกับทางด้านของทัพไก่เดือยทองมากครับคนที่สามครับอเล็กซิสซานเชสครับนี่เป็นนักเตะที่เรียกว่าแทบจะหมดอนาคตในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาตอนนั้นครับแทบจะไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยแม้แต่วินาทีเดียวครับณเวลานั้นต้องยอมรับจริงๆครับว่าไม่มีพื้นที่การเล่นให้กับอเล็กซิสซานเชสครับจนกระทั่งเขาต้องย้ายทีมเนี่ยไปร่วมทีมอาร์เซนอลนั่นเองนะครับนั่นกลับกลายเป็นว่าทำให้อเล็กซิสซานเชสครับแจ้งเกิดในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผลงานดีมากๆครับหนึ่งร้อยหกสิบหกเกมแปดสิบประตูกับยี่สิบสองแอสซิสต์ครับจนมีข่าวกับทางด้านของสองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยแมนซิตี้ต้องบอกว่าจริงจังกับดีลนี้มากๆครับอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมครับแมนซิตี้มีข่าวแบบโอ้โหข่าวแบบดีๆอยู่เลยครับแทบจะปิดดีลกันได้ครับแต่ว่าสุดท้ายข่าวนี้ย้ายเลยครับผมย้ายไปอยู่กับสีแดงแทนเลยครับไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับการไปอยู่กับแมนยูเนี่ยของอเล็กซิส ซานเชสครับทำให้เขาเนี่ยรับค่าเหนื่อยเป็นสถิติสูงสุดครับตอนนั้นคือแมนยูกล้าจ่ายได้ยังไงก็ยังไม่รู้ครับห้าแสนปอนด์ต่อสัปดาห์ครับตอนนี้เป็นแฟนแมนซิตี้ก็คงคิดว่าเออคุ้มแล้วไม่ต้องเอาแล้วก็ได้เพราะว่าฟอร์มไม่ได้เหมือนเดิมต่อไปแล้วแล้วก็อายุก็มากขึ้นเรื่อยๆแล้วแม้ว่าซิตี้จะเสียดายตอนแรกครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็น่าจะมีแอบดีใจกันบ้างเล็กน้อยแล้วครับผมดีลนี้คนที่สี่ครับเบอร์บาตอฟครับคนที่ต้องบอกเลยครับว่าสเปอร์กับแมนยูไม่รู้ว่าไปทำเคราะห์ซ้ำกรรมซัดมันกันไหนครับการแย่งชิงเนี่ยก็เรียกว่าสองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์อีกแล้วครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเบอร์บาตอฟเนี่ยแจ้งเกิดกับการเล่นให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับยิงถล่มยิงกระจุยยิงกระจายจนเซอร์อเล็กเนี่ยอยากได้มากๆครับมาร่วมทีมครับต้องแย่งกับแมนซิตี้อีกแล้วครับแล้วแมนซิตี้กำลังจะปิดดีลเบอร์บาตอฟได้อยู่แล้วครับถึงขั้นที่ว่าเบอร์บาตอฟเนี่ยบินจากทางด้านของลอนดอนเนี่ยมาลงที่แมนเชสเตอร์เพื่อมาเจรจาปิดดีลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแต่หารู้ไหมครับว่ามีชายผู้หนึ่งครับดักหน้ารอจนทำให้เบอร์บาตอฟต้องเปลี่ยนสีเสื้อครับนั่นคือชายผู้มีนามว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับออกไปรับทางด้านของเบอร์บาตอฟหน้าสนามบินเลยครับพูดคุยรายละเอียดตรงนั้นแค่นั้นแหละครับผมแมนซิตี้รอเกอร์ครับเพราะว่าเบอร์บาตอฟปิดดีลตรงนั้นกับแมนยูที่หน้าสนามบินเรียบร้อยครับโอ้โหแมนซิตี้นี้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดมากๆครับช่วงก่อนหน้านี้ครับในอดีตกาลครับเบอร์บาตอฟไปอยู่แมนยูก็อย่างที่เห็นแล้วครับกลายเป็นตัวจบสกอร์สุดคมสร้างความแตกต่างรวมถึงยิงถล่มทลายกับทัพผีแดงจนคว้าแชมป์มากมายหลายรายการเลยครับคนสุดท้ายครับคริสเตียโนโรนัลโดครับผมก่อนที่โรนัลโดจะมาอยู่แมนยูเนี่ยต้องบอกก่อนเลยครับตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นเพียงแค่เด็กแบเบาะครับจาก Sporting Lisbon ครับไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้มีที่รู้จักแต่ว่าโรนัลโดแจ้งเกิดได้ในเกมที่ Sporting Lisbon เนี่ยเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในเกมวันนั้นเนี่ยโรนัลโดสร้างความแตกต่างจนเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยงงเป็นไก่ตาแตกครับแล้วก็อยากได้ตัวมาร่วมทีมมากๆครับแต่ว่าหารู้ไหมครับว่าดีลของโรนัลโดเนี่ยเกือบจะไม่เกิดขึ้นแล้วครับก่อนหน้านี้เนี่ยอาร์เซนอลครับอยากได้โรนัลโดไปร่วมทีมครับเพราะว่าต้องการที่จะเอาโรนัลโดเนี่ยมาสานต่อเจตนารมณ์ของ ทางด้านเทอรี่องรีนั่นเองนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเฟอร์กี้ไม่ยอมครับสู้แทบตายถอยชีวิตเพราะว่าต้องการเด็กคนนี้มาร่วมทีมให้ได้ครับตัดหน้าอาร์เซนอลคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดมาร่วมทีมได้นั่นเองนะครับสร้างสถิติเนี่ยเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่มีค่าตัวแพงที่สุดณเวลานั้นนั่นเองนะครับนี่แหละครับจุดเริ่มต้นของ ซี อาร์ เซเว่น ครับกว่าจะได้มาใส่เสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับและนี่ครับห้า big deal ที่เรามองว่าโอ้โหไปฉกกันมาซึ่งหน้าไปฉกกันมาแล้วต่อหน้าต่อตาแต่ว่ามันยังมีดีลอื่นนะครับที่เรายังไม่ได้เอามาพูดให้ทุกคนรับชมรับฟังนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าทุกคนจะมีในใจแล้วครับว่าใครเนี่ยคือคนที่ใช่แล้วใครเนี่ยคิดว่าแย่งมาแบบเจ็บที่สุดแย่งมาแบบหน้าตาเฉยแย่งมาแบบงงแบบไม่มีข่าวเลยครับผมอย่างก็ตามฟังแล้วก็คอมเมนต์มาบอกเรากันได้เหมือนเดิมเลยนะครับเพราะว่านี่คือคอนเทนต์ที่ต้องการจะสื่อให้เห็นถึงเรื่องราวอันโหดร้ายของฟุตบอลครับมันมีครบทุกรสชาติจริงๆครับอันนี้แล้วก็เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ตลอดครับในวงการลูกหนังนั่นเองนะครับอันนี้และทั้งหมดทั้งมวลคือรายการโอ๊คอยากเว้าครับอยากเรามาเว้าเรื่องอะไรของวงการลูกหนังเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเราก็ได้ตามเดิมเลยครับชอบคอนเทนต์ของเรากดไลค์กดแชร์ผ่านเพจล้ำหน้าเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็แอดไลน์ล้ำหน้าครับผมตามเดิมเลยครับไปรับชมข้อมูลข่าวสารวงการลูกหนังพร้อมกับรู้กิจกรรมรางวัลต่างๆนานาเพียบเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็เรื่องราวการว่าวในครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวการว่าวเกี่ยวกับเรื่องของทีมไหนสโมสรไหนโค้ชคนไหนก็ติดตามกันได้ตามเดิมกับรายการโอ๊คอยากว่าวนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วีคหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ